เกิดพร้อมกับวันบวงสรวงเลยเหรอคะพี่
คือช่วงนั้นบวงสรวงกระท่อม ปี57บวงสรวงที่นี่เขาคลอดที่โรงพยาบาลเลยวันที่1เขาคลอดวันที่1กันยาเลย
1 กันยาแต่พศจำไม่ได้ใช่ไหม
ครับ 1 กันยา พศ2557
2557
ครับก็อายุประมาณ ถึงไหม10น่าจะ 10ปี
ก็คือเขาก็คือให้โชคกับพ่อแม่ครอบครัวมาตลอดแล้วก็ยังแบ่งปันให้คนข้างนอกด้วย
ครับ ครับ แบ่งปันให้คนข้างนอกแต่พอดีคนข้างนอก พลาด งวด2งวดปุ๊บเขาว่าน้องภูมิอย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อแต่ให้ถูกบ่อยใช่ไหมคะพี่
ครับ ผมเลยถามน้องภูมิให้ โชคไหมน้องภูมิไม่ให้เพราะมีคนว่าน้องภูมิอย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อน้องก็เลยไม่กล้าให้
น้องเลยไม่ให้ประมาณ เกือบ3 ปี
ค่ะ
แต่พอวันนั้นน้องภูมิมากระท่อมอยากมากระท่อม ผมเลยถามว่าน้องภูมิได้เลขตัวไหน น้องภูมิได้926น้องภูมิเขียนให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวลุงเอาไปออก YouTube น้องภูมิเลยเขียน926กับ28ออกมา3ตัวเลย
โอ้โหนั่นแหละที่หนูเห็นว่ามีน้อง
ครับ
ให้สามตัวตรง
นั่นแหละน้องภูมิ แต่
อ๋อเป็นหลานของพี่เหรอคะ
รูปภาพเขา ขับเป็นหลานแท้ๆเลย
ค่ะ หลานแท้ๆเลย
รูปภาพของเขาส่วนมาก เขาจะถ่ายคือที่ผมให้ดูในโทรศัพท์เมื่อกี้คือเขา ช่วงเขาสอบได้ที่1เขาถ่ายรูปหน้าบ้านเขา
ค่ะ
ครับสอบได้ที่1แล้วพ่อเขาก็เอามาลงผมก็เลยถ่ายรูปมา ได้เกรด4ทั้งหมดเลยอันดับที่ 1 ครับ
โอ้เก่งด้วยอือหือ
จากเขาเคยได้ที่5ที่6เขาตั้งใจเรียน จนได้ที่1ในห้องเขาบอกพ่อเขาว่าเดี๋ยวน้องภูมิจะเอาที่1คือตอนแรกได้ที่4ที่5พ่อก็บอกว่าน้องภูมิทำไมไม่ตั้งใจเรียนล่ะลูก คือตั้งใจเรียนแล้วเดี๋ยวน้องภูมิจะเอาให้ได้ที่ 1เขาเลยสอบ
ค่ะ
ไปเทอมนี้ได้ที่1จริงๆ
โอ
ก็เลยไป
้ดีใจกับน้องภูมิ <laughs> ค่ะ
ผมก็เลยไปแสดงความดีใจให้เขา ครับวันนั้นก็
ก็เลยขอเลขมา
ครับ
ก็ตามนี้เลยแต่ครั้งนี้คือน้องเขียนให้เองเลยนะคะ
ก็ตามนี้เลย อันนี้น้องเขียนให้เลย
ค่ะ
แต่น้องจะมา จุดธูปแต่น้องจะมาช่วง ลอยกระทง
ค่ำๆช่วงลอยกระทง
ครับช่วงลอยกระทง
ก็ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมอันนี้ขอขอบคุณครับผม
ว่าน้องภูมิมาจุดธูปขอเลขแล้วนะครับ ทุกคนรอคอยหลาย
คือ
หลายคนครับ
อันนี้น้องภูมิผมไปบ้านน้องภูมิเมื่อคืน
ครับ
น้องภูมิตอนแรกน้องภูมิบอกว่าจะจุดธูปวันที่15ผมถามตอนแรกว่าน้องภูมิ ให้เลข FC ไหม น้องภูมิบอกว่าเอาอะไรเร็วแท้เราเอาวันที่15เดี๋ยวน้องภูมิไปจุดธูปให้ พอผมไปเมื่อคืนเขาจับกระดาษมาแล้วก็เขียนให้ เขาจะมาจุดธูปตอนกลางคืนก็เลยรอไม่ได้ ก็เลยให้เขาเขียนให้ดีกว่าเขาก็เลยเขียนให้ เรียกว่า น้องภูมิตัวนี้ น้องภูมิฝันหรือยังไงอันนี้ไม่บอกเดี๋ยวน้องภูมิเขียนให้เขาก็เขียนให้
อืม
ครับ
เขาเขียนให้เลย
เขาเขียนให้เลย แล้วก็คลิปผมถ่ายได้นิดเดียวบอกว่า อย่าถ่ายอย่าถ่ายเขาบอกอย่างนี้ผมเลยไม่ถ่ายถ่ายนิดเดียวครับ
อืมเขาไม่ให้ถ่าย
แต่น้องภูมิก็สอบได้ที่หนึ่งในห้อง
บอก
สอบได้ที่หนึ่งด้วยปี
ครับ สอบได้ที่หนึ่งโดย เทอมนี้ในก็โชว์เลยเนาะเดี๋ยวเราเยอะ
โชว์เลยก็ได้ ISC
อันนี้น้องเขียนเองนะผมไม่ได้เขียนผมเขียนไม่เป็นแบบนี้หรอก
ลายมือน้องภูมินะคะ
ครับ
ลายมือน้องภูมิ
25384
ครับ
น้องภูมินี่อยู่ชั้นปอะไรอายุเท่าไหร่คะ
โอ้ปอไหนบอก
อนุบาลน่าจะป
เด็กเล็กเหรอคะ
หืม
ไม่
.1 ป.1 นี้
ปหนึ่งปสองแล้วแหละ
อายุน่าจะ
ใช่ใช่ที่ให้3ตัวตรงไหมงวดก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
926ครับเขาให้
คน
น้องภูมิ
คือ
เดียวกัน
926
น้องภูมินี่เลยนะคะ
ครับน้องภูมิ
น้องภูมิให้ตรง
อันนี้เดี๋ยวให้ดูรูปน้องภูมิดีกว่าเดี๋ยวบางคนเขาอาจจะไม่รู้จัก
โชว์น้องภูมินิดนึงนะครับหลายคนก็ถูกนี่กับน้องภูมิอยู่
หลานพิทัศน์นะคะ เป็นหลานนะคะ
แบบหนึ่งเด้อผมหา
เห็นว่าให้3ตัวตรงเป๊ะเลยงวดก่อนนู้น
นี่นะครับน้องภูมิ
งวดอะไรนะ งวดนั้นอ่ะพิทัศน์สามตัวตรง
ดูหลายกล้อง
โอ้นี่น้องภูมินะคะ
ก็สอบได้ที่หนึ่งด้วยเทอมนี้
โอ้เก่งมาก
เขาให้926ถูก3ตัวแล้วก็งวดที่2เขาให้36แต่แ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ม่เขาไปซื้อได้036ก็ได้ประมาณ5ใบ
ที่พ่อแม่เขาถูกลอตเตอรี่ทุกเกือบทุก
อื ม
ครับถูกเกือบทุกงวดครับ
งวดนะครับ กับน้องภูมินะครับ
อ๋อคือน้องให้โชคพ่อแม่ด้วย
ครับ
ให้
ให้โชคคนอื่นด้วย
ได้ยัง
ได้นะคะ
ครับผม
แต่ก่อนเราจะถ่ายน้องภูมิได้เนื่องจาก FC คอมเมนต์ด่า
ครับ
น้องก็เลยไม่ให้ถ่ายเลยเพราะน้องก็ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่านออก
เขาอ่านออกครับเขาฉลาดเขา จากเขาเคยสอบตั้งแต่ป.1 มาได้ที่3ที่4ที่6แต่ปีนี้เขาได้ที่ 1แล้วบอกเลขถูก3ตัวงวด926งวดที่2เขาให้36กับ838เนาะมันออก036เลขท้าย
ได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่งวดนี้เขาเขียนให้เลย เขียนให้กับมือเลยโดยไม่ต้องจุดธูป
เขาเขียนให้เลย
ค่ะ
เขาเขียนให้เลยนะครับนี่
ครับเขียนให้เลยแล้วนั่งกับรึงเหมือนหลวงปู่เลย
ว่ะ
นั่งกับดึง
นั่งกับเปรบ่
กับนั่งกับเปล
นั่งกับปู
เอ๊ะเขามีเซนส์ไหมคะพี่
มีเซนส์ตั้งแต่เล็กนะครับ
มีเซนส์
อันนี้ตั้งแต่เขาเกิดมาเลยครับพูดได้บอกเลขถูกทุกงวดไอ้เกือบทุกงวด
เขา อ๋อตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เล็กๆ
อ๋อลูกศิษย์หลวงปู่สวง
เขาเกิดพร้อมบวงสรวงกระท่อม อย่าชัวเยอะเนาะ
อ๋อ
ครับโอเคครับ
ท่าน เดี๋ยว อันนี้อย่าว่าเลขผมเด้อเลขน้องภูมิ
เรียกน้องภูมินะครับ
เด็กน้องภูมิ
เขาจะเขียนชื่อของเขาไว้เลย เขียนวันที่เขียนตัวเลข
แล้วก็ ดีนะ
แต่น้องจะชี้แบบนี้นะ
ชี้แบบไหนเนาะแบบนี้
น้องจะชี้แบบนี้
ชี้ลงบ่
82 83 84 85
อ๋อชี้แบบนี้เลย
แต่เขาตี8อย่างเดียว
อืม
อืม
เขาเน้นที่8 นะคะ
ครับเขาเน้นที่ 8ครับโอเคเนาะ
เน้นที่8 82 83 84
บางคนก็บอกว่าทำไมเราพิทัศน์แสดง
85
เล่าแทนน้องภูมิน้องภูมิคือไม่บอก
คือ ตอนช่วงนี้น้องภูมิเขาไปเล่นกีฬาครับ
อ๋อ
เขาเล่นวอลเลย์เขาชอบวอลเลย์บอล เขาชอบวอลเลย์แต่ น้องเขาไม่ได้แสดงเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ เขียนให้เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเขาจะเขียนให้เขาจะให้ถ่ายเขาจะแต่งเขาจะคุยเองอะไรเองทั้งหมดเลย แต่ทุกวันเขาไม่คุย
ถ้าไปเจอคอมเมนต์ด่าใช่ไหม
เขาจะเอากระดาษเขียนให้เลยอย่างเมื่อคืนผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าน้องจะเขียนให้ไหม แต่เขาบอกว่า ถามว่าน้องเขียนเลขให้ไหมน้องก็เลยจับกระดาษมาแล้วก็เขียน ก็ถ้าดูในรูปผมถ่ายได้ประมาณ7 วิมั้ง
7 วิเขาไม่ให้ถ่าย
<laughs> ก็ไม่ให้ถ่ายเพราะว่าก็ไม่ถ่าย น้องภูมิไม่ให้ถ่ายหรอกเขาพูดอย่างนี้ผมก็
อืม
ฟื้นไม่ได้
ค่ะ
เลยไม่ให้ถ่ายเนาะประมาณนี้แหละเลขน้องภูมิ
จ้ะก็เอาแต่นี่แหละได้ตัวเลขเนาะ
เลขน้องภูมิเน้นๆ
ครับได้ตัวเลขแล้ว
คอยได้ตัวเลขนี่ก็โอเคแล้ว
ครับ
ก็คือน้องให้โชคมาตลอดตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เขา คือพูดได้ก็ประมาณ1 ขวบกว่า
อืม
ตอน1 ขวบผมขอเล่าคร่าวๆถ้า FC ที่ได้เคยมาหาหลวงปู่ตั้งแต่ ปี57หรือ58นี่แหละ อยู่101กับขอนแก่น มาปุ๊บน้องภูมิจะบอก เลขอันดับแรกก็คือ33แล้วก็926ที่ผมพูดกับช่องมณีเนาะวันนั้น
ค่ะ
ว่าน้องภูมิให้ครบรอบ926แล้วช่องมณีก็บอกว่าก็เหมือนเดิมเลยพี่926ก็เลยมา3ตัว
ค่ะ
อันนี้ น้องเขียนให้แบบนี้แต่ก็ถ้าผิดถูกก็อย่าว่าน้องเนาะเพราะน้องก็ไม่ได้อยากดังอยาก
ไม่อยาก
อะไรคือน้องอยากเขียนให้ผมไปถามน้องก็ต้องเขียนให้แต่วันนี้เขา มาลอยกระทงเขาบอกว่าจะจุดธูปให้แม่เขา
อืมคืนนี้เนาะ
ครับแต่ผมขอให้น้องเขียนให้ก่อน
ค่ะ
ครับคือเขาเขียนตัวนี้ให้ก่อนแต่เลขธูปอะไรไม่รู้
อืม ค่ะ
ตอนลอยกระทงมาดึก
ครับ ครับก็มีคนถามเยอะอยู่แต่ผมยังไม่ส่งให้รอดู YouTube ช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่องมณี Channel แล้วก็
ไทยบ้านทีวี
น้องหญิง
Thaiban TV แอดมินหญิงค่ะ
ครับไทยบ้านทีวีครับผม
มินยิงนะครับมาเดิน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่
อันนี้ก็ขอ ขอบคุณช่องขุมทรัพย์พญานาคช่อง อะไรนะ
แอดมินหญิงก็ได้ค่ะ
แอดมินหญิงและก็ช่องมณี Channel ที่ได้มาถ่ายทำคลิป ตัวเลขน้องภูมิแล้วก็ดูแล้วก็ดูเป็นแนวทางนะอย่าว่าอย่าด่าน้องเลย ถ้าเลขผิดเลขถูกก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณขุมทรัพย์พญานาค
ครับโอ
ที่มาถ่ายทำทุกๆงวด
ทุกๆหมด
ครับแล้วก็ขอบคุณแอดมินที่ดูชมขอให้ท่าน มีโชคลาภร่ำรวยในงวดนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุ
ค่ะ